รู้รักที่มีอยู่เก็บจุดในใจมาแสนนานเก็บมันอยู่จนล้นใจก็เธอนั้นอยู่สูงสูงเกินไปไม่มีทางที่หัวใจ มันจะได้พูดไปให้ฟังแต่ในนาทีนี้แค่จุดจุดในตอนอนี้มันเก็บไม่จุดไหวแล้วโอ้ baby ให้เธอได้รู้จะบอกอเธอว่าหอมอดอไปทั้งหัวใจเธอได้ยินไหมหยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจออ่อนแอทุกครั้งแค่เพียงได้เห็นแววตาของเธอโอ้ baby โอ้ baby แค่เพียงต้องการให้เธอได้รู้เริ่มมาก็แสนนานครั้งที่เราได้เจอก็มีแต่วันที่สวยงาม เมื่อมีเธออยู่ในหัวใจไม่เคยให้ใครรู้รักที่มีให้แต่เชื่อเถิดเธอทั้งหัวใจหมดทั้งข้างในให้เธอและต่อจากวันนี้จากนาทีนี้ไม่อยากจะเก็บแล้วโอ้ baby ให้เธอได้รู้จะบอกเธอว่าหมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหมหยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจออ่อนแอทุกครั้งแค่เพียงได้เห็นแววตาของเธอโอ้ baby โอ้ baby แค่เพียงต้องการให้เธอได้รู้